อนุญาตสวสดมวนต์ต่อนะคะวันนี้เป็นวันที่8มกราคมค่ะวันนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่6นะคะอนุญาตสวสดมวนต์ต่อค่ะตังกตังกิงมัญญาถะพิขเววิญญาณังนิจังวาอน,อนิจังวาติอนิจังพันเตยัมป,ปนาน,นิจังทุกครั้งวาตังวาติทุกครั้ง อันเตยัมปนานิจังถูกขังวิปาริณามาทำมังกลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมมะเอโซหรมัสมิเอโซมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตัสมาหิพิเขาเวยังกินจิรูปังปตีตานาคตัมปัจจุบันนั่งอัจฉัิตังวาพาหิตาวาโอราทิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปนีตังวายันดุ ยันทูเรสันติเกว่าสัพพังรูเปเนตังมะมะเนโซหมัสสมนณเมโซอัตตาติอเมวะตังยะธาภูตังสัมมปัญญายะทัทัพังยากาจิเวทนาอตีตานาคาเตนาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพะหิตาวาโอราลิกาวาสุขมาวานีวาหีนามาปณิตาวายาทูเรสันติเกว่าสัพ พาเทวนาเนตังมะมะเนโซหมามัสมีนาเมโซอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัม,มปัญญาทะทัทัพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาชัตตั อัจฉตาวาพาหิตาวาโอราลิกาวาสุขุม,มาวาฮีนาวาปณิวตาวายาทูเลสันติเกวาสัพเพสัญญานีตังมะมะเนโซหมามัสมีนะเมโซอัตตาติอะเวเมตังยะธาภูตัง,าาตงสัม,มปัญญายะทัพ ยะทัตทัพพังเยเกจิสังขาราตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉัตาวาผะหิตาวาโอราธิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีวาปณีตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขารานีตังมะมะนะเนโซหะมัสมีนะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะธาภูตังสัมมปัญญายะทัตทัพพัง ยังกินจิวิญญาณาังอติตานาขตปัจจุปัน,นังอัตอัจฉัฏัจฉัช,ช,าช,าชาตังอัจฉัังวาพะหิทธาวาอุราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกเอวังสัพ,พังวิญญาณาังเนตังมะมะเนโซหามาสมิน เนโซหะมัสสมีนาเมโซอัตตาติเอวเมตังยะธาภูตังสัมปัญญายะทัตทพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวกูรูปสเมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายปินิพินทติสังคาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทติ นิพพินทั้งวิรชัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสามิงวิมุตตมีติยานางังโหติคีนาชาติสุผู้สิตังพัมมจริยังกตังกาลีนการณียังนาปรังอัฏฐต,ตาญาติปชานาติติอิทัมโวจะพระควาอัตตมนาปัจจวัคขียาภิกขุพระควโตภาสียังอภิน,นันทุงอิมัจมิงจะ ปณะเวยาการนมสงพันยามาเนปัญจวัคคียานางพิกคูนางอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัมย,ยังพระควาสักเกสุวิหารติกป,ปิรวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิกุสังเคนสัตทิงปัญจมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทะสหิจะโลกธาตูหิทเทว,วตาเยุยูเยนาสั้นนิปติตาหนติพระควันตังทัสสายะพิกุสังคันจะอาตโคจะตูนนางสุธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตธะหูสิอยังคูพระควาสักเกสุวิหารติกาปิรบัตถุสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพหิวะอรตหันเตหิทาสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยพุเยนาสั้นนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายะพิกุสังขันจะยันนูนัมยามปิเยนะพระควาเตนุปสังกมือยามะ อุปาสสังกรรม,มิตว่าพระคาว่าตัวสันติเกปันจเกปันจะกกักปันเจกะคาทาพาเชยามาติอัทคูตาเทวตาเชยาทาปินามภะละวาปุริโซสัมมันจิตังวาพาหังปะสาเรยยาปะสาติตังวาพาหังสัมมันเชยยเอวเมวาสุทธาวาเซสุเอเท,ทเวสุอันตระ หิตาพระวาวตปุตประตปาตุระหังสูอ่อทตคตาทเทว,วตาพระควันตังอภิวาทเทตวอาอักเกอากามันตังอัดทั้งสู่เอกมันตังพิตาโคเอกาทเทตวาพระขาโตสันตินเกอ,อีมังคาทั้งอาภาสิสมาอาภาสิมหาสามายโอ ปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหากีมังทรมสมยังทักขีนาเยวะอปาราชิตตะอปาราชิตตะังคันติอทคูอปาราเทวตาพระขวัโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิตาตระพิกขบูสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกรมกังสาลทีวดเนตานิกะเฮตว่าอินทริยารักคันติปันติตาติ ถ้าคุูปอปลาเทวตาพระคาโตสันติเกอีมังค้าทั้งอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปะคีรังอินทคีรังโอหัจจะมะมีชาเตจารินติสุทาวะ สัจตุทาวิมาลาจากกุมาตาสุทันตาสุซูนาคาติอัโคอัปาราเทว,วตาพระควโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสเยเกจิพุทธังสารนังคตาตาเตนะเซนาเตคามิสันติอาปายภูเมงปห้าอยามานุกสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัโคพระควา พิกูอมันเตสิเยพูเยนะพิกเวทัศสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะพิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเฮสุงกติตมะทานางังอรหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปีพระขวันตานางังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเฮสุงเซยะธาปิมายหังเอตารหิเยปิเตพิกเว ภาวิสันติอนาคตามัตทานังอรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตซัมปีภะควันตานังเอตตปรมาเยวเทวตาสั้นนิปติตาพาวิสันติเพรยทาปิมายหังเอตารหิอจิคิษามิภิกขเวเทวกายนานังนามนิกิตาิยสามิภิกขเวเทวกายนานังนามนิกิต นามนิเทศิสามีพิกเวเทวกายานางนามนิตังสุนาธาสาธุกังนามสิกาดูทาอาภิสามีติเอวัมพันเตติโคโตเตพิกูพระควาตวูปันจัสสสสุงพระควาอัตถวโจกสีโลกามนุก,กัสสามียัตถภูมิมาตทัสิตาเยสิตาคินิข,ลขพลังปหาติตา ปหิตตาสามาหิตาปุถุสีหาวัสันลีนาโลมาทั้งสาพิสัมพุนูโอทาตามนาสาสุทาวิปสัสสนมนลาวิลาพิโยปัญจจสเตนตตวาวณีกาปิลวัตทาเวตโตอมันตยิสาธาสาวะสาวะเกสาสนนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถภพิากโวเตจะอัตตปมะการุงสุตวาพุทธศาสาสานางเอซัมปัจ ปาตุราหะราหุยานางอมนุษสานัทธสนางอเปเกสมทัศตมตทักคุงอหัสังอธาสตาลิงสาตังเอเกสะ สหัสานางอนมนุสสานมัตทักซุงอปเปเกนันตมัตทักุงทิสาสัพพาพุตตาอมุงตันจะสสพังอภิญญายาวะววะากิตตวานจักุมาะตูอมันตตยิสธาสาวเกสาสะเนระเทเทเว,วกายอาอภิกันตาเตวิชาณาถาพิกโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปป อนุปปะโซสัจะสหัสาวยาค้าภุมมากาปิรวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสติโนโมูธมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวนางสัสหัสาเฮยมวตายักคานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสติโนโมทมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวนาง สาตากิลาติสาหัสายัค้านานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสตินโนโมธมานาอภิกรรมุงพิกูนางสมิติงว่านางอิเจเตโซลาสหัสายค้านานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกูนางสมิติงว่านางเวซามิตาปัจจสตายัก้านานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสตินโน โมธมานาภิกกรรมุงภิกขูนางสมิติงว่านางกุมพิโรราชคาะฮิโกเวปุละสะนิเวสนางพิโยนางสตัสหัสสังยักขานางไยิรุปาสติกุมพิโรราชคาะฮิโกโซปาคาสมิติงว่านางปูริมันจะทิ้ังราชาทัตตะทโธปัสสาสติการทัพพานางอธิปติมหาราชายาสัติโสอุตตาปิตสะพาหโบอินทนามามหพพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสม,มิติงวานางทักขินันจะที่สั้งราชาอุวิรุณโหตับปัสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตาปิจสสะพะหาโวอินทนามามหัพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยศสัสส oh ีโนโมธมานาอภิกรมุงพิกูนางสมิต oh ิงว่านางปัจชิมันจะที่ส ja ร้างราชาวิรูปกโคปัสสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายะจัตสิโสปุตตาปิจสสะพะหโบอินทนามามหพพราอิทธิม ah ันโตชุต ah ิมันโตวันณวันโตยศสัสสีโน โมธามานาอภิกรมุงพิกขูนางสมิติงว่านางอุตรันจะที่สร้างราชากุเวโรตัปประสาสติยัขษานางอธิปฏิมหาราชายศศิโซปุตตาปิจสาะปะหาโวอินทนามามหาพลาอิททิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโน โมธมานาะอภิกรมกรมมงพิกูนางสม,มิติงว่านางปุริมาติสังทัตตะโททักขีเนนวิรุณหะโกปัจจีเมนวิรูปักโคกุเวโรอุตรังีิสังจัตตารลเตมหาราชาสะมันตาจัตุโรทิสาททัลามานาะอัดทั้งสุปเนกาปิรวัฒเวเตสร้างมายาวินูทาสา,าอาคูวันจันิกาสาธามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจจวิภูสะสาหา จันธนูมากามาสสโทจะกินนุมันดุนิมันดุจากปานาะโทโอปะมันโยจะเท,เทวสูเต,มมเเะตจะมาติเทวสูโตจะมาตาลิจิตเตจิตเซนูจะคันทับโพนโรราชาชนูสโพ อาคูปัญจสีนุโคเจวะติมพรูสุริยวัชชาเอเตจันเยจราชานนคันทัพภาสหรลาชุพิมูธมานาอภิกามมุงพิกขูนางสัม,มิติงว่านางอทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัจจฉกากำพลัสตตาลากอาคูอ,อปะปยาปายาคาสหายาติพิยามูนาทตลาลทาจาัอาคูนาคายจสิโน เอราวันโนมหานาโคโซโปาขสม,มิติงวานังเยนนาคราเชสหัสสหัสาหารันติทิพพาทิชาปักขีวิสุทธาจาักคูเวหายาสาเตวนามัชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตตะนามังอภัณ จิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตธานาครา,าชานามาสิสุปันนาโตเคมามากาสิพุทโทสั้นนะคะหิวาจะหิอุปวะหันอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารนามังสุพุทธังชิตาวาชิรหัตถะชิตาวาชิรหัตเทนาสมพุทธังอสุราสิตาพาตารุวาสวัสเซเตอิทิมันโต ยาสัสีโนกาลกันชามาหาพิสมาอสุราทานะเวคษา,าเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจีสหสตันจากผู้ลิปผู้ลิปุตานางสัพเพเวโรจนามากาสั้นในหิตวาพลิงเซนางลาหุพัฒมุปกระมุงสมยูธานิพัทันเตภิคุนางสม,มิติงวะนาง อาปูจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยจาทาขมุงวัุณาวัุณาเทวาโซโมจยัสสะสหะาเนตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทาเสเ,เตทัตถากายาสพเพนาน,นตตวันนิโนอิตทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสาสเิโนโมธมานาอาภิก,กามุงพิกูนางสม,มิติงวานังเวนดูจเทวาจาัส สหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักกิตา นักขัตตานิบุรักขิตาวาอาคูมันทวราหากาวัซูนังวัสโวเสโทสักโกปาคาผูรินท่โททาเสเตทัาสะทากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตส,สีโนโมทมานอาอภิกามุงพิคูนางสมิติงว่านางอะทาคูสาภูเทวาชาลามักขิสิกาลิวา อาริธากาจารุชาจะอุมมาปุปพนิพาสีโนวรุณาสหธรรมมาจะอาจุตาจะอนชากาสูเลยลุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสีโนทเททเสเตทัศธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาส,สีโนมมธมานาอาภิกามุงพิกูนังสม,มิติงวานัง สมานามหาสมานามานุสามนุสตมากิทาปทูศิกาอาคูมนปทูศิกาอาทาคูหลรยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายาสัตสิโนทาเสตททีาทาตถากายาสัเพนานันตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยัสัตสิโน โมทมานะภิกามุงพิกูนางสม,มิติงว่านางสุก,กากะรุมมหาอรุนาอาคูเวคัาสาสหาโอทาตาคายยฮะปามโมคคาอาคูเทวาวิจักคณาสะทามัตาามตาาะาามิสกาจะยะสัสสิโนทานายังอาคาปัจชุนโนโยทิสาภา,าวิวัสติทัศเซเตทัตตากายาสัพเพนานาัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัโนมูธมานาอภิกามุงพิคูนางสม,มิติงว่านางเคมิยาจต,ต,ตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนซัมพิตากาลมาเสธาโชตินามาจัสสวานิม,มานารติโนอาคูอาท้าคูปรนิม,มิตา ทาเซเตทัตทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตนัตยะตศิโนมูมามนาอภิการมุงพิคูนางสมิติงว่านางสัทเทเตเทวันิกาสัพเพนานัตตะวันนินโนเอมันเวยะเอมันเววเยนะ อาคันชุงเย,ยจันเยทัติสัทิสะสหะปะวุฒาชาติมักีลางอูขตินนามนาสวังทักเคมูขาตลาลังนาคัางจันทังวะอัศิตาติตังสุพราม,มาป,รปรมารตปารมโตจะปุตตาอิทิมาตูสหะสันนางกุมารโลติโซจะโซปาคาสมิติงว่านางสหัสพราม,มาโลกานางมหาพราม,มาทิตติติอุปป,ปันโนชุติมันโต พิสมากาโยยัตัสสิโซทัศเตทัเศทษอิสราอาคูปัจเจกวัสดปเจกวาสวัตติโนเตสันจามัจโตอาคาหาริโตปาริวาลิโตเตจะสพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพรามเกมาระเซนาอภิกกามิปัสสะกันหะสะมันที่ยัง เอถาคันหาถาพันธาถาราเคนะพันธมัตตุโวสะมันตาปริมาปริวาเลถามาโวบุญจิถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเซนังอปะอเปยตยิปานินาตาลมาหัจจะสลังกตวาระเพระวังยะ้าปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตตถาโซปั ทาวติสังขุทูอัสยะอัสายังวสตันจะสัพพังอภินญายาวะวะักิตตวานาจักคุมาตาะตูอมันตยิสธาสาวกีศสาเสนรเตมาราสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตัปปะมะกรลุงสุตวาพุทธะศาสนังวีวตะ ราคะราเคหิปักกามูนนสังโลมัมปิอินชย,ยุงสับเพว,วิชิตาังวิชิตาสังคามาพายาตีตายัสสิสินมโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่15มงคลจักรวาลใหญ่ สิริธิติมาติเตโชชยสิทธิมหิตทิมหาคุนาปาริมิตตาบุญญาธิการัสสะสัพพันตารายะนิวาลณะสมัสสะพระขาวตูวอรหัตตูสัมมาสัมพุทธัสสะวัดตดิงสมาหาปุริสักสาระขานานุภาเวนะอาชิตยานุภาพยัญชานะนุภาวนะอัตถุตตาราสตามาคะ ลานุภาเวนะฉับพันณรังสียานุภาเวนะเกตมาลานุภาเวนะทัสสาบาริทัสสาปาริตานุภาเวนะทัสสาอุปปาละมิตานุภาเวนะทัสสาปารมัตถะทัสสาปารมัตถะปาละมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ ทุานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธิอิทานุภาเวนะพรานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาวะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราศีติสัตติสหัสสะธรรมคันทานุภาเวนะนวโลกุตตะธรรมานุภาเวนะอัจทั้งกิกรรมะ นุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชละพินยานุภาเวนะจะตุสัจญานานุภาเวนะทัสสพละยานานุภาเวนะสัพพัญญุตยานานุภาเวนะเมตากรุณานุภุิตาอุเปขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตนัตตยะสารานุภาเวนะตุยังสัพพโรูะโสปุ อุปัฏวะทุกขโทมะนัส,สปายาสาวินัสุวินัสันตุสัพพันตารายานวิสวินัสันตุสัพพภังกับปาตุยฮังสามิชันตุทีคายุตาตุยฮังฮูตุสัตวัสสชีวัยนะสมังขิโกฮูตุสัพพทาอากาสัพพตาวะภูมิคังมห ah สมุธาอารักขกา ีวตาสทาตุมเหอรักขันตุภาวัตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาวีนัสทาโสธีภาวันตุเตภาวันตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทาโสธีภาวันตุเตภาวันตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสธีภาวันตุเต บทพระวัตุศัสท์อวัยพรทัพพมงคลนักขัตตยคัภูตานางปาปักหานิวาละนาปริตตสานุภาเวนะทันตวาเตสังอุปัฏทเวนักขัตตยคัภูตานางปาปักคาหะวิอาระนาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเเวานักขัตตยคัภูตานางปาปักคาหะ นิวาลนาปริตสานุภาเวนะหันตวาตีสังอุปัตฏฐเวปุทนักขัตยักษ์สวดไล่นักสัตยักษ์และผู้ผีบทที่ส6บพัทเทกรกตะคาถาอตีตังนานวาคเมยะนับปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยทะทตีตัมปะาีนันตังอัปปัตตังจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะอยูธรรมังตัทธะตัทธะวิปัสสติอหังอสังหีรงังอสังกุปังตังวิธามะนูพระรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่ง่อนเงี้ม่ครองแครนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปุโปรงเถิดอาจเชวิกิจจะมะกิจจะมาตัดปางกูชัญญามรนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนาฮินูซังคารันเตนะมานาเซนเนนมัจจุนาเพราะว่าความผิด ความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังฮิราหิมาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตามาตันทีตังเวตังเวพัฒทเทกะเตวติตันตูสันตูอจิคเตมุนีติพระมุนี ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เก็ด้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดแลบทที่สิบเจ็ดอภินหาปัจจวิคณปาถะชรา,าธรรมมัมหิชลาลังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทำ มามหิพยาธิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณาธรรมมามหิมาณนางอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะลาวิน เป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญตใจทั้งสิ้นกรรมมัชมะกรรมเหตุกรรมทายายาทากรรมโยนิกรรมทันธุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรเกิดมีกรรมเป็นผู้ติตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกาลิสามิการยานางวาปาปังกังวาตัสสะทัย ยาทาภาวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นุหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจากักได้รับผลของกรรมนั้นสือไปเอวังอัมเหหิอนันหังเอวังอัมเหหิอภินหังปัญนเวิิตาพังเราทั้งหลายควรพิจรารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน